แสนรู้ แสนรู้ ออกมากินข้าวเลยลูกเร็ว มา เนี่ยแสนรู้มาดูดิ แม่จะบอกว่ากินข้าวตรงนี้นะ เข้าห้องน้ำรู้ที่แล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ทุกคนดูเจ้าซันต้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนแสนรู้อะ แม่เหมียวแสนรู้อะ เขายังขู่เจ้ากะเพราอยู่นะคะ ทุกคน แบบว่าน้องๆ อะ ก๋วยจั๊บก็แปลกประหลาดนะคะ ทุกคน ร้อยวันพันปีก็ไม่อยากจะเข้าห้องนะคะเพื่อนๆ พอดีวันนี้เอาแสนรู้มา โอ้โห วิ่งเข้าห้องขึ้นบนหลังตู้ มองตลับตะเหลือกค่ะ จะกินแสนรู้จริงๆ ค่ะ เลิกกินกะเพราแล้วค่ะทุกคน ซานต้าจะกินแสนรู้ เพื่อนๆ คะ เดี๋ยวกะเพรามานี่มาลูกมา กะเพราอ่ะ นางอ่ะจะเข้าหาแม่นางทุกคน แต่แม่นางอ่ะออกอาการเหมือนกับยังจำลูกไม่ได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าน่ะ เห็นไหมคะ เขาเหมือนแบบเหมือนจะขู่ๆ ลูกอยู่นะคะ ทุกคน กะเพราก็กลัวแม่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวน้องก็จะชิน ทุกคนจะบอกว่าแสนรู้ ลูกก็ขู่แม่ทุกคน กะเพราขู่แม่เพื่อนๆ จะบอกว่าแสนรู้ก็คือแสนรู้มากๆ เลยนะคะ ทุกคน น้องอ่ะ เข้าอ่ะ แม่ปล่อยน้องในบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ในบ้านพี่ด้าแล้วนะเพื่อนๆ แล้วแสนรู้อ่ะ เขาอ่ะ เรียนรู้ของเขาเองนะคะ ทุกคน เขาเข้า พี่ด้า พี่ม้า ไม่ขู่เลยค่ะทุกคน แม่ว่าน่าจะไปด้วยดีนะคะเพื่อนๆ ฝากให้กำลังใจแสนรู้หน่อยนะคะ ทุกคนว่าดูนางจะเข้าห้องน้ำค่ะ ทุกคน แม่ก็จะ โอเค แสนรู้เข้าเลยลูกเร็ว แสนรู้ต้องเข้าข้างบนลูก แล้วออกทางนี้ลูก เนี่ยหนูต้องเข้าข้างบนนี้ นี่เข้าข้างบน สอนนางเลย แต่แม่ยังไม่ได้เก็บอึเลยเมื่อกี้ อ่ะ เข้า มุดเข้าไปลูก โอเค แล้วเวลาลูกออกใช่ไหมลูก ลูกก็เปิดออกด้านนี้นะลูกนะ โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวนี่ให้นางค่อยๆ เรียนรู้นะคะเพื่อนๆ กะเพราเขาก็ เขาอยากใกล้แม่ทุกคน แต่เขาก็ยังเหมือนขู่แม่อยู่ตั้ง 9 วันนะคะ ทุกคนเนาะ แบบว่าไม่เหมือนตอนแรกที่นางห่างกันไงคะทุกคน แค่ 4 วันใช่ไหมคะ นางก็จะจำได้ แต่นี่ 9 วัน กะเพราเขาก็ไม่เอาแม่แล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ